สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวเครื่องดื่มนั่นเองนะครับ วันนี้เรามากันกลับ กันกลับ เรามากันกับน้ำดื่มผสมวิตามินของ Blue กันอีกแล้วนะฮะ อ่า ถ้า เพื่อนๆที่เคยติดตามนะฮะน่าจะเคยดูนะครับผมทำคลิปรีวิวไอ้น้ำดื่มวิตามินของ Blue เนี่ย ตอนไปประมาณคลิปที่สองใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะอ่าแต่ว่าตอนนั้นมันจะมีประมาณห้ารสนะครับ แล้วก็นี่ก็เดินทางมาครบหนึ่งปีแล้วเขาก็มีการออกเพิ่มมาอีกครับเป็นสองตัวนี้นะครับจริงๆต้องแอบบอกก่อนนะว่ามันมีออกอีกตัวหนึ่งแต่ว่าคล้ายกับตัวรสพีชผมก็เลยเอาอันนี้มาดีกว่ามันแตกต่างสองตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็นโมจิโตะนะครับมันคืออะไรผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันส่วนนี้ก็น่าจะเป็นวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นพวกส้มเป็นพวกมะนาวอะไรพวกนี้นะครับ เราไม่รอช้าเราลองมาชิมกันกับรสแรกกันเลยดีกว่านะครับ
Okay.
มันคือ มันคืออะไรวะเนี่ยกลิ่นม็อคเทล โมฮิโต้โอ้โห <laughs> กันอย่างนี้เลยทีเดียวมา เรามากินไอ้โมฮิโต้อะไรนี่ <laughs> ลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะ จริงๆ Blue เนี่ย เขาอร่อยแทบทุกรสชาติเลยนะลูกสาวผมนี่ชอบมากเลยตอนนั้นซื้อมานี่ นางหลอยกินจนหมดเลย เดี๋ยวเรามาลองดูรสชาติใหม่นี้กันดีกว่าจริงๆเขาออกมานานมากแล้วล่ะแต่ว่า มันด้วยความที่มันเป็นช่วงหนึ่งอะนะผมขี้เกียจ <laughs> ผมก็เลยไม่ได้ทำรีวิวไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยผมก็เพิ่งกลับมาได้แหละอะ เรามาลองชิมกันเลยดีกว่าครับ อืออร่อยอร่อย มันให้ความรู้สึกเหมือน เหมือนมันมีสเปียร์มินต์น่ะเออ มันให้ความรู้สึกเย็นๆขึ้นมาครับ เฮ้ย work ดีอ่ะเออเปรี้ยวเย็นแล้วก็มีแบบกลิ่นไอใบ spearmint อะไรนั่นน่ะเออ เฮ้ยแจ๋วแจ๋วเรามาลองรสชาตินี้กันบ้างดีกว่าอันนี้กลิ่นซิตรัสนะครับ เรามาลองดูดีกว่า น่าจะเน้นไปทางวิตามินซีนะเพราะว่าเขาเขียนว่า วิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว อืมกลิ่นหอมครับผมโอ้โหติดจมูกเลย <laughs> หอมหอม รสชาติดิ อื อันนี้มันเหมือนกับว่า ส้มกับมะนาว มันรวมกันแบบโหมันลงตัวเลยอ่ะเขาเรียกไงอ่ะมันรสชาติไม่แบบว่าจัดจ้านมากเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปมันพอดีอ่ะโอ้โห ผลิตภัณฑ์ของบลูนี่เขาไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะแหมอร่อยทั้งคู่เลยนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจนะฮะก็ไปหาซื้อลองทานกันได้ครับที่เซเว่นและร้านค้าชั้นนำนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วครับบ๊ายบาย